สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คน วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับยายดวนคือเก่าเนาะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าถึงเรื่องนาแดนโคกผีป่าช้าคือเก่าพี่น้อง ที่ยายดวนเล่าไปเนาะ ก็นาแดนโคกผีป่าช้าคือกันนี่ล่ะ แต่ว่าเพิ่นเล่าให้ฟังเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นว่าเพิ่นเห็นคัก นาตรงนั้นเป็นนามูลนามัง เขาเจ้าก็เห็นแต่น้อยจนเฒ่าใหญ่จนได้ลูกได้ผัวเนาะ จนว่าเฒ่าว่าโอ สมัยแต่กี้น่ะ โอ้ย หลอกคนเป็นตาหน่ายลาวว่า อุ้ย เป็นตาย้าน ลาวเว้าน่ะ หลอกอีหลีนี่ ไปนอนนาเพิ่นเป็นยามเดือน 4 เนาะ ไปเสียหญ้าปอ เสียหญ้าปอหญ้ามัน กับยามดำนา เดือน 6 เดือน 7 เดือน 8 เดือน 9 สมัยแต่ก่อนกี้ดำนานี่ จนฮอดเดือน 9 พุ้นเด้อ ข้าวประดับดินบุญข้าวสากยังดำอยู่เพิ่นว่า สมัยแต่ก่อนกี้ดำไปพร้อม ซาวนาไปพร้อม เพิ่นเว้าน่ะ บัดนี้ลาวว่าเนาะ ไปนอนทีแรกน่ะ ไปนอนเสียหญ้าปอ มันหน้าเดือน 4 แม่นบ่ แล้วยามเดือน 4 ยามเขาเจ้าเฮ็ดกองบุญลาวว่าเนาะ ลาวก็สังเกตปานนั้นเด้ บัดนี้ จักเป็นเสียงกลองเสียงฆ้องตีแหม ได้ยินคับทีบอยู่ในดอนน่ะ ลาวว่า ผู้ใดสิมาตีกลองคันบ่แม่นผีหลอก ลาวว่า ตีอยู่ในดอนนั่นแหม ตีฆ้องตีกลองแหม ลาวก็สิว่า เขาไปฮับเอากองบุญตั๊ว มันเป็นงานเป็นบุญ ลาวเว้าเนาะ ก็สิไปรับเอากองบุญแล้วก็สิพากันมางานกันตั๊ว โอ้ย ลาวว่าบ่ได้อยู่ได้นอน บัดนี้มันจั่งเป็นป่า บ่แม่นป่าน้อยเด้น่ะ โคกผีป่าช้าโคกเดียวเผาสามบ้าน คิดเบิ่งเอาโลดพี่น้อง ป่าน่ะ บ้านนั้นก็มา บ้านนี้ก็มา บัดนี้ สนั่นหวั่นไหวอยู่ เสียงกลองนี่แหม เสียงอัน โอ้ย เสียงเขาม่วน ว่าง่ายๆ ว่า คือจั่งเขาเป็นบุญเป็นงานนี่แหม ลาวเว้า นี่ล่ะ อันหนึ่งบัดนี้ เทื่อที่สองนี่ลาวว่า ยามนอนดำนา เดือน 6 ก็ไปตกกล้าไถฮุดนาแม่นบ่ล่ะ เดือน 7 นี่ก็ดำนา เดือน 8 ก็ดำนา คันฝนบ่ดีก็ดำไปเรื่อย คันฝนดีก็ดำจนฮอดข้าวประดับดิน ฮอดข้าวสาก นอนดำอยู่หั่น ลาวเว้า เห็นตลอดบัดนี้ ลาวว่ายามป๋าลง ยามป๋าลงนี่ โอ้ย มื้อนั้นลาวนอนอยู่ลาวว่า เสียงแตกแซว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  ย่างมา เพราะว่านาเขาเจ้ามันสิเป็นทาง ทางแล้วก็โค้งเข้ามา มันต้องผ่านเถียงเขาเจ้า จั่งไปนาหนองหอยพู้นอีกพู้นแหม เพิ่นว่าเสียงย่างโจเจโจเจมา ลุกเบิ่งแหล้ว ลุกเบิ่งกับผัว จั่งแม่นสวิง จั่งแม่นผู้ถือ อันหม้อถือกะคุ ถือสวิง ย่างนำหลังกันมา เขามาแต่ไส เพิ่นว่า เพิ่นบ่เห็นตอนเขาออกจากไสนี่แหม เพิ่นได้ยินแต่เสียงตอนเขาเว้าพี้เขาออกมาแล้ว บัดนี้ ป๊าด ส่ำมาหลายแท้ ลาวว่าหลายหลาย ถือเป็นอัน ถือสวิง ถือกะคุแหม ว่าแม่นหมู่แมงเม่าย่างนำก้นกัน ลาวว่าน่ะ ต่อหลังกัน ต่อก้นกันแหม ว่าแม่นแมงเม่า เอ้า ไปฮอด ไปเอาสวิงไปตรงน้ำ ตรงปลาน่ะแหม คนละจุดคนละหม่อง เหลียวไปลาวว่า ผู้นั่งผู้ยืนใส่หลายอยู่ เต็มท่งนาหนึ่ง บัดนี้ใส่ไซไว้ก็ย้านมันลักเอา ลาวว่า บ่จักว่าผีหลอกเนาะ ก็นั่งเบิ่ง นั่งเบิ่งโดนโดน จนว่าเขามา เขาสิกลับขึ้นมา อย่าปากเด้อ เฮาว่า มันสิไปไส เพิ่นว่า บัดนี้ มันแม่นน้อยคน ลาวว่า แนมไป เขาดอนโค้งวิปัสสา วับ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 ไป เงียบกริบ บัดนี้บ่มีฮอดเสียงเว้า โอ้ย ผีหลอกหลอกเฮาตัวนี้ เพิ่นว่า ลาวว่า ลาวก็เทิงย้านแหน่บ่ย้านแหน่ เพราะว่านาเจ้าของ นอนหลับแหน่บ่หลับแหน่ จนฮอดตี 4 ฟ้าวลงไปเบิ่งไซ ไปเบิ่งไซใส่ปลาแหม ปกติลาวสิไปยามมื้อละ คืนละสามเทื่อสี่เทื่อ มื้อนั้นบ่ลงไปเลย ลงไปจั่งใดผีหลอกเบิดคืน ลาวว่าเนาะ บัดไปเบิ่งไซ ลาวว่า ปลาแน่นอัดๆ อยู่ จนฮอดฝาไงแหม มันหลายหลาย บ่ได้ลงไปยามจักเทื่อ มันหอมปลาเด้บัดนี้ ลาวว่า โอ้ย แบก อันเอาไซปลาขึ้นมาน่ะ ขึ้นมาเททางพี้ ครัวอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ลาวว่า ครัวปลานั่น บ่ได้ไปเอาย้อนหยัง เพราะว่าผีหลอก บ่จักว่าผีหลอก ว่าเป็นคนสิไปยามปลานั่นล่ะ กระจอก ลาวเว้า บัดนี้บางคืนเนาะ ลาวว่า โอ้ย เสียงย่างเนาะ เถียงเขาเจ้ากับแดนของผีป่าช้าบ่ไกลเด้ เสียงย่างนี่ ไปเบิ่งนี่ โอ้ย เหลียวขึ้นไปนี่ ลาวว่า อุ้มลูกน้อย ทั้งคนก็โซน เอาผ้าแพรขาวม้าไปอีโป้นี่แม่โซน บางคนก็เจีย ย่างเขี่ยหาเห็ด ลาวว่า เขี่ยหาเห็ดอยู่ในดอนโคกผีป่าช้านั่นแหม ดึกๆดื่นๆ ผู้ใดสิมาเขี่ยเห็ด ลาวว่า มีแต่ผีเท่านั้นแหล้ว ลาวเว้าเนาะ เขี่ยไปเขี่ยมาอยู่แหม เขี่ยเห็ดน่ะ แล้วก็ก้ม บัดนี้ก็เสียงแบบว่า ลักษณะผีหลอกเนาะ ก็เว้ากัน ลาวว่า คือคนเฮานี่ล่ะ เว้ากันแต่ว่าจับใจความบ่ได้ ลาวเว้าน่ะ เฮาก็เห็นเหลียวไปเป็นคนนี่ก็เอาไม้เขี่ยเห็ด ลาวว่า ก็ก้มลงก็หยิบเอาขึ้นมาใส่กะต่า นี่ล่ะ ลาวว่าหลอกแบบนี้ สมัยแต่กี้ลาวเว้า บางเทื่อก็ซัดง่าไม้ใส่ ลาวว่า ง่าไม้บ่เป็นตาหักจั่งซี้แหม มันค่อยหลีลงเนาะ ไปเสียหญ้าปอหญ้ามันจั่งซี้ ค่อยหลีลงอยู่แดนโคกผีป่าช้าล่ะ ดังแก๊กแก๊กแวก อึ้ม ลงมา ลาวว่า ตกลงมาน่ะ ก็ง่าไม้หักลงมาจั่งซี้ มีตลอด ลาวว่าเห็นตลอด บัดนี้ยายดวนก็เลยว่า เอา เซาเว้าซะก่อนย่า ยายดวนว่า ถ้าเว้าคลิปลุน คลิปหลังเว้าอีก ยายดวนได้เบรกเอาเด้พี่น้อง ก็เลยเว้าส่ำนี่ล่ะ ก็เลยถ้าพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง ถ้าพี่น้องลูกหลานฟังแล้ว ถ้าว่ายายดวนม่วนอยู่เด้ ยายดวนไปหาถามมาเล่าให้ฟังอีกแหน่เด้อ ก็คอมเมนต์เข้ามา แล้วก็ที่สำคัญก็ยายดวนฝากช่องยายดวนให้เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามให้ยายดวนแหน่ แล้วก็ยายดวนขอขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายดวน เข้ามาคอมเมนต์ให้ยายดวน เข้ามาเว้ามาจากัน ที่บ่ลืมยายดวนพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ พี่น้อง ขอบคุณทุกท่าน ขอบคุณเอฟซีทุกคนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปก็เอาไว้แค่นี้ก่อนพี่น้อง เฮาจะพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ